ไม่ได้
ใช่มันแรงจัดกัน
ผมนี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมขึ้นไปยอดเขาตรงนู้นนู่นเขา
สูงไม่พ้นเลย เพราะมันมีพระธาตุอยู่ตรงนั้น
นู่นตรงนู้นเลยนั่น โอ้โหแล้วเพิ่งลงมาโอ้กูเกือบตายนะ
แล้วกี่ลูกเขามึงนับไปกี่ลูกเขาที่นี่
โอ้โห
นับเลยกี่ลูกเขา
โคตรโหดเลยว่ะ สำหรับเด็กใต้ตาดำๆอย่างเรานะเนี่ย เราไม่ใช่เด็กดอยนะเราเด็กทะเลนะเฮ้ยสุดยอดจริงๆเลย นะสุดยอดจริงๆนี่มันสลับคนขับแล้วเนี่ยแม่งทางสบายแล้วขับทันที แต่ถ้าทางผีๆให้กูขับตลอด
ไอ้มึงขับกี่ที่บาโลก็400 โลนู้
ไม่ไหวแล้วเวียนหัวนะขับเองผมยังอยากจะอ้วกแทนเลยเมื่อกี้นั่นนี่
ลุงมีเบรกไหมลุง
เดี๋ยวต้องไปที่พักแล้ว20 กว่าโลนะครับเดี๋ยวไปต่อไปก็ทุ่งดอกบัวตองใช่ไหมแม่ฮ่องสอน
แล้วก็ไปปลาย
นะแล้วก็ไปปลายพักก่อนนะวันนี้ไม่ไหวนะขับเองจะอยากจะอ้วกเองไงเส้นทางแบบนัวเขาบนนัวสูงเข้าไปดู เขาบนนู่นเลย
คันนี้ไม่ใช่รถพื้นที่เหรอ
บนนู่นเลยน่ารู้สึกว่าแถวๆนู่น
มันต้องแป้งขาย
โอ้โหโคตรในนิ้วหัวเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นเลย เฮ้ยเกือบตายนั่นนึกว่ามันจะต้องมาตายที่นี่แล้วโอเคมานี่ละกันนะครับ